สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินมาถึงงานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มาแบบเต็มยศเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหน้างานแล้วจ้า ดูค่ะ ใจสู้มากค่ะ นั่งแท็กซี่แบบสายด่วนเลยค่ะแม่ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ทุ่มลงทุนมากนะคะ เพื่อ FC เพื่อคนดูค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงงานแล้วค่ะ มาให้กำลังใจเต้าฟิล์มค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ทุกคนค่ะ จะต้องต่อแถวซื้อบัตรก่อนนะคะ บรรยากาศงานเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศงานนะ นี่แหละค่ะแม่ คนก็เยอะอยู่นะเธอ คนเยอะอยู่นะแม่ เลิศ ก็เลิศไปเลยสิคะ ซื้อบัตรก่อนนะคะ เดี๋ยวหาทางซื้อบัตรก่อนนะทุกคน มาถึงงานแล้วค่ะ ต่อแถวซื้อบัตรก่อนนะคะ คนซื้อบัตรก็เยอะอยู่นะ ทางแถวอยู่ไหนครับ นี่เหรอครับ คือคนเยอะมาก ก็ต่อแถวก่อนค่ะแม่ เพิ่งถึงงานค่ะ ออกจากงานแต่งก็รีบมาเลยนะคะ ถอดแค่สูทค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะ โอ้ยจะทันเต้าฟิล์มเต้นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ขอตัดแถวก่อนนะแม่ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ใช่ อ๋อ อันตัวนี้ตัวที่ถือป้ายไฟทุกคน อ๋อ คนก็เยอะเข้าไม่ทันแม่ เดี๋ยวตัวนี้ที่ถือป้ายไฟค่ะจำไม่ผิดนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ มาแบบเต็มยศเลยนะคะทุกคนยังถอดสูทแล้วแบบถอดสูทแล้วก็ทิ้งรถไว้ที่ปั๊มน้ำมันแล้วมานั่งแท็กซี่มาด่วนเลยค่ะ วันนี้ก็จะแต่งตัวเต็มยศหน่อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถึงงานแล้วค่ะถึงงานแล้วค่ะกำลังต่อแถวซื้อบัตรอยู่นะคะ สู้มากค่ะแม่ อันนี้ก็ซื้อบัตรเหรอครับ เอาเหรอ คนก็เยอะอยู่นะคะแม่ ต่อแถวซื้อบัตรอยู่เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวเขาว่านะคะ แบงค์พันเลยค่ะ แลกแบงค์ร้อยไปให้เต้าฟิล์มหน้าเวทีนะคะแม่ วันนี้จะเต้นนะ วันนี้น่ะ ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วยังลงไม่ได้จะเต้นค่ะวันนี้ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หนึ่งคนครับ หนึ่งคน เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะเข้าไปนะคะ เก็บเงินกันนะแม่ อ๋อ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันลูกชายค่ะแม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ รีบเข้าประจำจุดก่อนค่ะ ป้ายไฟมาแล้วทุกคนค่ะ เต้าฟิล์มมาแล้วเต้าฟิล์มมาแล้วอ่ะเดี๋ยวใครมารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะรีบไปถ่ายไอ้คลิปเต้าฟิล์มก่อนค่ะแม่ สวัสดีค่ะ